ชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยมากเลย โอเคเลยสูตรนี้เป๊ะเป๊ะมาก อร่อยมาก สวัสดีจ้าป้าจีจะมาทำน้ำเต้าหู้นะจ้าวันนี้ ป้าจีสูตรทำกินเองจ้าใช้ถั่วทอง ถั่วเหลืองแกะเปลือกออก1ถุงก็500กรัม ครึ่งกิโลจ้ะ อันนี้ป้าจีล้างแล้ว2น้ำนะคะ ล้างแล้ว2น้ำแล้วก็เลือก เม็ดที่มันลอยขึ้นมาน่ะออกไป เพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ วัตถุดิบก็มีแค่ถั่วเหลืองกับน้ำ สูตร500กรัมนี้เราใช้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรนะจ๊ะ อันนี้ป้าจีก็จะแช่ไว้ 4-6 ชั่วโมงเพื่อให้ถั่วเขาอืดขึ้นมา เวลาปั่นมันก็จะง่ายจ้า เดี๋ยวมารอดูนะจ้าว่าอืดแล้วเขาจะเป็นแบบไหน ทำกินเองง่ายๆในครัวเรือนเรา สูตรเข้มข้น นี่ค่ะป้าจีแช่ 4-6 ชั่วโมง ถั่วก็จะออกมาแบบอืดๆ แล้วก็พองๆนะคะ เราก็จะปั่นได้ง่ายๆ ข้อสำคัญคือแช่ถั่วนี้ต้องได้ 4-6 ชั่วโมงนะคะ มันถึงจะมีการอืดขึ้นมาและทำให้เราปั่นง่าย นี่ค่ะ สวยเลยจ้า เดี๋ยวป้าจีก็จะล้างแล้วก็จะปั่นนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันจ้ะ นี่ ลักษณะของถั่วมันอืดขึ้นอืดพอง ทำให้ปั่นง่าย ป้าจีจะแยกปั่นเป็น2ครั้งนะจ๊ะ ใส่โถปั่นแล้ว แล้วเราจะมาปั่นกันจ้า ปั่น แยกปั่นได้2โถ ปั่นแล้วก็จะเทใส่ผ้าขาวบางนะจ๊ะ จะปั่นอีกรอบเพราะว่าละเอียด ปั่นให้ละเอียดเลย แล้วก็เทลงใน กรองที่ผ้าขาวบางจ้ะ อันนี้โถที่สอง ถั่ว500 กรัม ปั่นได้2 ครั้ง เพราะว่าโถป้าจีเล็ก อันนี้เทใส่ผ้าขาวบางแล้วก็บิดเอาแต่น้ำมันนะจ๊ะ บิดเอาแต่น้ำ ส่วนกากมันเรา บางท่านก็เอาไปทำเป็นทอดมัน กากถั่วเหลือง แต่ป้าจีไม่เอาเพราะว่าป้าจีจะเอาไปใส่โคนต้นไม้ จ้า น้ำ 1.5 ลิตรก็จะได้ประมาณนี้ ปั่นออกมาได้ประมาณนี้ เราทำกินเองจ้าเพื่อนๆ แล้วป้าจีก็จะใส่ใบเตยลงไป ป้าจีก็จะเอาไปตั้งไฟนะจ๊ะ ประมาณ 20 นาที ไฟ อ่อนๆ ค่อยๆเคี่ยวไปไม่ให้มันติดก้นหม้อ อันนี้ก็มีแค่ ปั่นถั่วเหลืองกับน้ำ ง่ายๆ วัตถุดิบมีแค่2 อย่างขั้นตอนนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีอีกอย่างนึงเพิ่มขึ้นมาเป็นน้ำตาล เผื่อใครชอบ หวาน แต่ป้าจีไม่กินหวาน ป้าจีก็จะใส่ แค่น้ำกับ ถั่วเหลืองเนี่ยจ้ะ มันมีประโยชน์กับร่างกายเราอย่างมากเลย จะไปตั้งไฟนะจ๊ะ ตั้งไฟอ่อนๆจ้า มันมีฟองแล้วก็ช้อนฟองออกนะจ๊ะ ช้อนฟองออก เคี่ยวไปเรื่อยๆ 20 นาที กลิ่นหอมใบเตยออกมาแล้ว ช้อนฟองออก ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลลงไป เสร็จแล้วน้ำเต้าหู้ถั่วเหลือง soybean milk นี่ค่ะ โอ้โห น่าทานมากเลย ป้าจีตักใส่แก้วก่อนนะ หนาวแล้วหาน้ำเต้าหู้อุ่นๆกินกันจ้าเพื่อนๆ น้ำเต้าหู้กับขนมพาย เมนูตอนเย็นจ้า กินเบาๆ นี่คือที่ป้าจีทำเสร็จแล้วนะจ้า ถั่วทอง ถั่วเหลืองแกะเปลือก ครึ่งกิโลได้1ชามใหญ่ๆ ป้าจีก็จะเก็บใส่ตู้เย็นไว้กินพรุ่งนี้เช้าได้อีกนะจ๊ะ น่ากินมากเลย